L แจ้งยาวแล้ว
Double kill.
ตามายัง
Bomb has been planted. Triple kill.
ยิงไม่เข้านักหนาเอาสไนด์เม้มดีกว่า
เฮ้ยอยากเล่นนะอยากเล่น
เร็ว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 
นี่โดนไปโดนไปฟันตก
ฟันไม่ตายนะเว้ย
เจอ
มันรอมันเล่นช้าเล่นช้าสโลว์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กี่ตัวต้า
โอ้โห ขอปืนเลยอ่ะ
อ่ะ ซากเหรอ
เหลือ10กล่อง4อ่ะเมื่อกี้ตัวเดียวอ่ะ
อ่ะ แตงหนึ่งแตงหนึ่ง
เด้เด้เด้ ระวังตัวมั้งอะ
ปลาควันไล่ก็ได้ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นรอก่อน ปาควันหลอกมาอีกรุ่นหนึงดิตา ถังหายมีควันเปล่า
ความปาไปแล้ว
ปลาตรงบันไดอ่ะ
มีลูกเดียว
ใจเย็นใจเย็น คนเยอะกว่า เข้านะล็อกให้พี่หน่อยข้างบนอ่ะ
เดินหน้า เดินหน้าขึ้น
Double kill.
ดูกูยิงดิระยะดูดิ น้ำตาจะไหลอ่ะ
มาแล้วเปลี่ยนเลยน้อง
<laughs>
Red team win. Bomb defused.
ช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย
เชื่อมตัว
สิริอยากติดกำปั้น 55
Bomb has been planted. Double kill. Headshot.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ หายใจเข้าหน่อยหายใจเข้าหน่อย อยากกินกำปั้นนะ
Bomb defused.